ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งทีมงานหอบแหตามฝัน ทีมงานราชภัฏหอบแหตามฝันนี่คือตัวที่สอง ตัวนี้24โลครับ ไปเบิ่งตัวที่สองแล้วนำ24สมชื่อแล้วครับ หอบแหตามฝันมื้อนี้ฝันเป็นจริง กับเซียนฤทธิ์ <laughs> เมื่อเช้าเราว่าอยู่มื้อนี้ต้องฝันเป็นจริง
ครับ รางวัลปลาใหญ่นะครับเด้อ
เราเป็นเซียนปลาธรรมชาติครับ เซียนฤทธิ์นี่เป็นคนที่มักสายธรรมชาติ แต่มื้อนี้ฝืนธรรมชาติ
จ่ายรางวัล
ก็สมจริงอีหลี ใส่ไปล่ามไปใส่แน่
5
ไปล่ามไปใส่แน่
2 1 รางวัลชมเชยสองรางวัล
ขึ้นมาหันนี่บ่ นั่นมันก็อยู่นี่
ปลาดำบ่
พูดได้อีกแล้วตัวหนึง
ใส่
หำดำ
ใส่ใส่
ถูกไหม
ทีมงานหอบแหตามฝัน เขาทั้งใดล่ะหนิ
นั่นตัวหนึงลำๆอยู่เสียกแดง
นี่ได้มาอีกแล้วตัวหนึ่ง
รางวัล
อุ้ยใส่อีกตัวหนึ่ง
ที่สาม
ใส่หัวหน้า หัวหน้าฤทธิ์ หัวหน้าฤทธิ์ใส่ตัวใด
นั่นเดี๋ยวเสียกแดง
สองรางวัล
โอ้นี่บ่
ยืนมาเด้ เชือกล่ามอยู่นั่น
โอ้โห เพิ่นพากันหมานครับมื้อนี้ หอบแหตามฝัน เพิ่นฝันเป็นจริง โอ้โห ตัวนี้ของแท้
นี่ตัวน้อย
นี่ 10 โล
ตัวใดสิใหญ่กว่ากัน
รุ่นรุ่น
ตัวใดสิใหญ่กว่ากันสองตัว
ตัวนี้ใหญ่กว่า ตัวนี้ 27
โอ้ ตัวนั้น 27.3 นี่
แม่น ตัวนั้น 24
ตัวนั้นว่าที่แชมป์
แม่น
ตัวนี้ 24
มาเลยครับ 24 ผู้ใดมีปลาใหญ่มาก สั่งนะครับ
เพิ่นสิปล่อยครับ เพิ่นสิปล่อย
มาเช่ารางวัล
ปลาบึก
100 บาท 500 บาท 300 บาท
โอ้ย สุดยอดครับ สุดยอด คักหลาย
100
มา
พี่น้อง บอกกับบอกเนาะ ผมมานอนหนองแต่ว่าเนี่ย ผมบ่คิดว่าปลาใหญ่มันสิหลายปานนี้พี่น้อง บ่คิดว่าสิมีปลาใหญ่หลายปานนี้
เอาลงไปปล่อยแล้วครับ เอาลงไปปล่อยแล้วครับ ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติ เขาเจ้าใจดีครับ ได้มาแล้วเอาไปปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติ โอ้ เข้าท่าครับ เข้าท่า
3 รางวัล รางวัลละ 100 บาท
มันบ่หล่นดอกจาน มันบ่หล่น
อันนี้ช่วงการรางวัลเลยซื่อๆ
นี่ครับ ทีมงานเพิ่นหอบแหตามฝัน จำชื่อทีมงานเพิ่นไว้ สุดเจ้า
เออ มึงกะตั้งกูก่อน
เดี๋ยวเห็นไกลๆ อันเซียนแหหำหวานดอกนั่น เรือสีม่วง
ก็จะได้ใส่แห
เซียนแหหำหวาน จักหมานบ่หมาน บ่ทันไปเบิ่งนำลาวจักเทื่ออยู่
ตัวนี้ประมาณ
เดี๋ยวไปเบิ่งนำลาวครับ
30 กว่าโลขึ้น ตายแห N35 แหได้แม่นพี่น้อง อย่าไปขึ้น กูเล่นแล้ว 28 โลลงเอา
มันได้อยู่ข้างฝั่งบ่หัวหน้า
สองคนนี่
บ่ครับ ตัวนี้ได้อยู่กลางครับ
เออ 28 โลลง
ตัวสอง
28 โลลง
ห้าหกเทื่อ
ตัวสองนี่เด้
ตัวสองอยู่ส่วน
เอา 28 ขึ้นแล้ว
คนละแพ แต่ว่ามานำกัน
กูเอา 29 ลงซะ
ตัวอยู่ฝั่งนี่มันทันได้อีกตัวบ่นี่
โอ้ย ได้สิ
บ่ครับ บ่ได้บิ๊ก
มันบ่อนอีกก็หมู่เด้
ครับ บ่อน
บ่ได้เล่นนำกัน เขาเอาอยู่ สองเล่น 28 ลง
อ๋อ
เขาเจ้าบ่ปกแม่น
30 มันต้องเอา 30 ขึ้นกับ 30 ลง
สุดยอดแห่งทีมงาน โอเคครับ เดินทางกลับบ้าน มีแฮงแล้วล่ะบัดนี้ ฝันเป็นจริงแล้ว
ไปต่อ เดี๋ยวไปต่อ
ได้ไปต่อครับ <laughs>